สวัสดีทุกคนจะบอกว่าพี่นิวเนี่ยได้มาเจอ map นี้นะ ซึ่งชื่อว่า map ว่า zaibatsu ก็เป็นจังหวัดหนึ่งใช่จังหวัดไหมในประเทศญี่ปุ่นนะ แต่ว่าคราวนี้เนี่ย map นี้เนี่ยมันต้องเสียประมาณ 25 โลนะ ไม่ใช่ map ฟรี แสดงว่า map นี้มันต้องทำดีมากๆแน่เลย รู้สึกว่า map นี้เนี่ยก็มีมานานแล้วนะ แต่คราวเนี้ยพี่นิวเนี่ยก็ยังไม่เคยจะได้ลองเข้าไปเล่นเลย ลาแล้วเมืองไทย ฉันจะไปเป็นสาว Japan อ่ะจัดไปทุกคนตอนนี้เราก็ทำการปลดล็อก map แล้วนะ โดยการจ่ายไป 25 โลมา เดี๋ยวเราลองเข้าไปใช้ชีวิตเป็นสาวญี่ปุ่น ในเมือง zaibatsu กันดีกว่านะ ไปดูกันว่าจะเป็นยังไง แล้วตอนนี้เนี่ยก็เข้ามาในตัว map แล้ว รู้สึกว่าพอเราเข้ามาเนี่ย มันก็จะให้เราทำการเคลมโบนัสรายวันนะ วันแรกได้มา 300 เยนนะก็ต้องเป็นเงินสกุลญี่ปุ่นนะ เงินเยนอะไรอย่างงี้ คือตอนนี้เนี่ยพี่นิวก็อยู่ที่เมือง zaibatsu แล้วนะ และตรงนี้คือจุดเกิดของเราอุ้ยจะบอกว่าทำสวย ขนาดใน map นี้เนี่ยเสีย 25 โลอ่ะก็ยังมีคนเข้ามาเล่นเยอะอยู่นะเนี่ยใช่ผู้เล่นหรือเปล่าอ๋อใช่ทุกคนเป็นผู้เล่นนะเฮ้ยคนนี้คือแบบว่าแต่งมาเป็นหนุ่มญี่ปุ่นเลยอะนี่คือเมือง zaibatsu เหรอเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยเราข้ามได้ยังอะเป็นรูปคนเดิมสีเขียวนี้ข้ามได้ไปแล้วนะไปแหละข้ามแหละไม่น่ามีรถนะถนนโล่งขนาดนี้ไม่น่ามีรถอันนี้เราก็เดินข้ามมาหู คือมันใช่เลยอะมันคือแบบว่าเมืองญี่ปุ่นเลยอะแต่ว่าในชีวิตจริงเนี่ยไม่เคยไปนะเมือง zaibatsu อะไรเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารูปแบบเมืองมันจะเป็นยังไงรู้แค่ว่าเขาสร้างได้สมจริงมากๆกระโดดลงน้ำได้ไหมเฮ้ยโดดได้ด้วยแล้วจะลงไปทำไมเนี่ยโอ้น้ำไม่ลึกนะน้ำตื้นเฮ้ยมีเครื่องบินด้วยอะดูดิข้างบนอะทุกคนเห็นไหมเครื่องบินน่ะ เครื่องบินแล้วก็พอเรายืนอยู่ตรงเนี้ยเราได้ยินเสียงเครื่องบินด้วยนะแล้วมันมีอะไรให้เราอะไรไหมเนี่ยอ๋อมีมือถือเครื่องนึงแล้วก็มีแผนที่บอกด้วยนะถ้าเกิดเราจะไปสถานที่ไหนเนี่ยเราก็คลิกให้มันนำทางเราได้เฮ้ยมีกาชาปองด้วยหรอกดได้ปะเนี่ยโอ้โหจะบอกว่าญี่ปุ่นนี่คือขึ้นชื่อเรื่องแบบว่ากดตู้กาชาปองมากนะอันนี้ตู้อะไรอะตู้ตังเหรออ๋อมีตู้ตังด้วยทุกคนนะเหมือนเป็นตู้กดตังอะทำไมตรงนี้คนเยอะจังไหนขอดูหน่อยซิเขามายืนทำอะไรกันน่ะตรงนี้คนเยอะจังสาวๆมาทำอะไรกันจ้าโอ้รู้สึกว่าสาวคนนี้คือสาวญี่ปุ่น คือจะบอกว่าสามสาวนี่คือเป็นเพื่อนกันใช่ไหมดูจากการแต่งตัวนี่คือแบบว่าเป็นสาวญี่ปุ่นโดยแท้ชอบการแต่งตัวของคนนี้มากเลยอะว่าแต่มันมีบ้านปะเนี่ยในแมปนี้มีบ้านไหมเฮ้ยตรงนี้สวยจังมันเป็นเมืองที่แบบว่ากว้างฝางมากกว้างขวางไม่กว้างฝางอุ้ยหนุ่มญี่ปุ่นเจอหนุ่มญี่ปุ่นชื่ออะไรเนี่ยชื่อเรียวเหรอเดี๋ยวเราลองทักทายหนุ่มญี่ปุ่นดูแล้วกันนะให้อะไรล่ะให้อะไรอยู่ดีก็จะมาให้อะไรล่ะเหมือนกับว่าเขาไม่อยากคุยกับเรานะเดี๋ยวขอดูมือถือก่อนนะเอ๊ะมันมีแท็กซี่ด้วยเหรอเนี่ยคือยังไงอะเรียกแท็กซี่ได้เหรอไปไหนดีอะไปเมืองเก่าดีกว่าไหม อ้าวว้าไปเลยเหรอแท็กซี่แบบใด <laughs> เดี๋ยวนะเอ๊ะเราก็นึกว่าจะมีแท็กซี่มารับไม่ใช่นะพอเรากดเลือกสถานที่ปุ๊บมันวาร์ปมาเลยอันนี้คือเมืองเก่าเหรอเฮ้ยมันเมืองเก่าตรงไหนวะเนี่ยเดี๋ยวมันไม่มีใครเลยเนี่ยมันเมืองเก่าหรือว่าเมืองร้างเอาดีๆมันคือยังไงเข้าไปในร้านได้ปะเนี่ย เข้ามาได้คืออันนี้คืออะไรอ่ะฮะอ๋อเหมือนเป็นอพาร์ตเมนต์ปะอารมณ์คล้ายๆแบบเป็นอพาร์ตเมนต์อะทุกคนนะอ้าวเดินมาด้านหลังซะแล้วโอ้โหพอเดินมาด้านหลังนี่คือจะมีอันตรายปะเนี่ยมันดูแบบว่าหลอนๆเหมือนกันนะนี่เราขึ้นไปชั้นบนเอ้ยอะไรอะนี่มันคือถิ่นที่อยู่ของซามูไรหรือเปล่านี่ไงอาวุธอยู่นี่อ๋อถึงว่าเขาอาวุธมาจากไหนกันอ๋อรู้สึกว่าอาวุธนี้ต้องซื้อนะซึ่งตอนนี้เนี่ยพี่นิวมีตังค์อยู่520เยนแต่ว่าก็ซื้ออาวุธไม่พอไงแล้วคือจะออกยังไงอ้าวเดี๋ยวนะขอวาร์ปก่อนแล้วกันนะ ไปลานจอดรถริมน้ำแล้วกันไปวาร์ปได้ก็วาร์ปนี่คือลานจอดรถริมน้ำว้าวโตโยม่า <laughs> รถยี่ห้อโตโยม่าก่อนที่เราจะไปซื้อรถเนี่ยเดี๋ยวเราไปหาที่อยู่อาศัยก่อนดีกว่านะที่อยู่อาศัยที่หนึ่งชื่อว่าซากุระไฮเป็นที่อยู่อาศัยชั้นกลางเจียมเนื้อเจียมตัวพร้อมระเบียงเล็กๆโอเค <laughs> อะไรเนี่ยคำอธิบายคือแบบอีหยังวะแล้วเขาไปรวมตัวกันตรงนู้นน่ะมีแก๊งยากูซ่าหรออุ้ยน่ากลัวจังเลยอ่ะนี่เราเจอแก๊งยากูซ่าปะเนี่ยเราไม่อยากมีเรื่องกับใครเดี๋ยวเราไปที่ซากุระเฮาส์ก่อนดีกว่าเราก็ใช้ระบบนำทาง GPS ไปเลยทำไมอยู่ไกลจังอ่ะมันดูเป็นเมืองที่ไม่ค่อยมีรถนะดูแบบถนนโล่งมากอ่ะรู้สึกว่าเราใกล้ถึงแล้วแหละซากุระเฮาส์หรือว่าที่พักเรานั่นเองถึงแล้วยังถึงแล้วถึงแล้วนี่ไง ต้องเข้าด้านนี้ปะนี่ไง ถึงแล้วเอ๊ะเดี๋ยวนะแต่ว่าเหมือน GPS มันบอกไม่ใช่ใช่ดิเหมือนกับว่าเราต้องขึ้นลิฟต์ไปใช่ไหม นี่ไงขึ้นลิฟต์ไปเข้าไปอ๋อตอนนี้เราก็มาแล้ว เราต้องมีที่พักแล้วแหละโอ้ยนี่ไงเปิดได้แล้วโอ้เปิดไฟได้อุ้ยนี่ไงนี่คือที่พักเราแล้วคือยังไงมันเป็นของเราแล้วใช่ไหมอันนี้ให้เช่าอสังหาริมทรัพย์คุณต้องการจะเช่าอสังหาริมทรัพย์นี้หรือไม่ต้องจ่ายประมาณ45เยนใช่อ๋อนี่เราคือเราต้องเช่าก่อนเหรอเนี่ยงั้นก็แปลว่าอพาร์ตเมนต์นี้เป็นของเราแล้วเพราะว่าเราเช่าแล้วไหนดูซิมันเป็นอพาร์ตเมนต์ที่เขาบอกว่าถูกที่สุดเขากำลังทำอะไรกันอยู่นั่นน่ะเพื่อนข้างห้องเราเหรอเนี่ยดูดิเห็นปะทำไมของเขาดูมีของเยอะจังอะของเราดูไม่มีอะไรเลยอะตู้เย็นเปิดได้ปะเนี่ยอุ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยสามารถทำอาหารได้ก๋วยเตี๋ยวแสนอร่อยแต่ถ้าเกิดเราจะทำอาหารกินเองเนี่ยก็ต้องเสียเงินนะเนี่ยอันนี้28เยนใช่ปะอ๋อซื้อเหรอลองซื้อดูนะทุกคนนะ28เยนนี่ไงซื้อมาเมื่อกี้นี้ก๋วยเตี๋ยวแสนอร่อย คือยังไงกินได้เลยเหรอ อ๋อแกะกินได้เลยทุกคนกินอย่างนี้ได้เลยแกะกินอย่างนี้ได้เลยโอ้โหเคี้ยวกรุบกรับด้วยอ๋อโอเคเราสามารถแต่งห้องเราได้นี่โดยการคลิกคำว่าจัดการทรัพย์สินนะแล้วก็ปรับแต่งคุณสมบัติมีเปลี่ยนธีมด้วยเหรอโอ้โหอะไรเนี่ยเฮ้ยทุกคนเนี่ยมีเปลี่ยนธีมให้เสร็จสรรพเลยสไตล์นอร์ดิกเอาสไตล์นอร์ดิกดีกว่าสวยออกไปข้างนอกดิข้างนอกมันก็เปลี่ยนด้วยนะทุกคนนะนี่แล้วเราสามารถซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้ามาได้ด้วยนะตอนนี้พี่นิวมีตังค์อยู่น้อยนิดนะเดี๋ยวขอซื้อถุงนอนก่อนกันแล้วกันเราก็สามารถกลับด้านที่นอนอันไหนหัวไหนหางก็ไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวนะแป๊บนึงนี่คุณต้องการซื้อถุงนอนไหมใช่เรียบร้อยนี่ถุงนอนเรามาที่เมือง zaibatsu ด้วยตัวเปล่านะเราก็มีแค่ถุงนอนนี่แหละ นี่มีแค่นี้จริงๆถึงว่า เพื่อนบ้านเรานั้นของเยอะขนาดนั้นเขาตกแต่งอพาร์ตเมนต์เขาได้ดีมากเลยอะแล้วตอนนี้ฝนก็ตกด้วยโอ้โหมันช่างเป็นเมืองที่สมจริงเหลือเกินนะนี่เขามารวมกลุ่มอะไรกันตรงนี้เนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหหนุ่มสาวชาวญี่ปุ่นนะโอ้โหแล้วนายคนนี้คือแต่งเหมือนมาเฟียญี่ปุ่นมากอะเขาไม่ทำงานกันหรือไงเนี่ยแล้วเราต้องไปหางานทำที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเราไปทำการซื้อรถดีกว่านะทุกคนนะไปทำการซื้อรถกันดีกว่า งานเงินไม่หาและไม่รู้ทำยังไงเอ้าจะบอกว่าร้านรถอยู่ตรงนี้นี่เองโอ้โหจะใช้ GPS ทำไมเนี่ยเข้าไปเลยดีกว่านี่เราจะมีรถเป็นของตัวเองแล้วราคารถเท่าไหร่บ้างเนี่ยโอ้โหอ๋อพอเราคลิกไปที่ชื่อรถเนี่ยมันก็จะโชว์เป็นรถขึ้นมาแบบนี้เลยเห็นปะทุกคนนี่อย่างนี้ชื่อว่ารถเอสเปรสโซ่ราคา 3,000 เยนเหรออุ้ยถึงว่าคนใช้รถนี้เยอะมากเห็นไหมบอกแล้วมันเป็นรถที่ราคาถูกที่สุดราคาประมาณ800เยนเองอะอยากได้มอไซค์อะมีมอไซค์ไหมโอ้มีมอไซค์ด้วยทุกคนนี่ไงชื่อว่าซามูไรเอ้ยราคา 4,599 เยนเงินจะพอตอนไหนก่อนซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีเหมือนเป็นตู้ ATM นะนี่กดตังค์ดีกว่าแต่ในการที่จะกดตังค์นั้นเราก็ต้องจ่าย Robux นะจ๊ะสมมติว่าพี่นิวอยากได้ 5,000 เยนเนี่ยก็จ่ายไป185นะไปจัดไปทุกคนตอนนี้มาเอารถก่อนดีกว่านะขี้เกียจเดินแล้วมาแล้วคันนี้เราก็เข้ามาซื้อรถนี่เลยพี่นิวเล็งไว้เป็นรถคันนี้เป็นรถมอไซค์นะราคา 4599 เยนจัดไปเลยจ้ารออะไรอ่ะเรียบร้อยตอนนี้คือเราซื้อเรียบร้อยแล้วนะแล้วถ้าเกิดเราจะเอารถออกมาเอาออกมายังไงนี่เลยก็ไปที่มือถือนะแล้วก็กดคำว่าปรับแต่งกดเข้าไปที่รถเราแบบนี้อ่ะกดปรับแต่งอ๋อนี่ไงอ๋อเป็นการปรับแต่งรถโอเค แล้วเราจะเอารถออกมาขี่ยังไงเนี่ยอ๋อเราสามารถเปลี่ยนสีได้แต่ว่าถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนสีเนี่ยเราก็ต้องจ่ายเงินด้วยนะทุกคน มีสีรุ้งไหมเออถ้ามีสีรุ้งนี่คือซื้อเลยนะโอ้นี่เฮ้ยมีแบบนี้ด้วยอ่ะโหเป็นลายสติกเกอร์อ่ะแต่ว่าอันนี้จะราคาประมาณ10,000 เยนนะเป็นลายการ์ตูนผู้หญิงอ่ะโอ้โหแต่ว่าก็ราคา10,000 เยนนั่นแหละตังค์ไม่พอนะไปจบกันไม่เปลี่ยนแล้วสีรู้สึกว่าสังคมในแบบนี้เนี่ย ไม่เน้นทำงานนะไม่เน้นเที่ยวที่ไหนเน้นจอยคุยกันเต้นกันอยู่ตรงนี้อ้าวมีผู้พัน KFC ด้วย <laughs> เฮ้ยนี่มันผู้พันเซนเดอร์ KFC นี่หว่าคือพี่นิวเนี่ยก็หาวิธีในการที่จะเอารถมอเตอร์ไซค์ที่เราซื้อออกมาให้เราเนี่ยกดแท็กซี่นะแล้วก็ไปที่ลานจอดรถริมน้ำตรงนี้นะอ่ะแล้วตรงเนี้ยมันก็จะมีเหมือนตู้อันเนี้ยเป็นตู้จอดรถนะทุกคนก็ทำการคลิกไปแบบนี้นะแล้วก็ให้เราทำการคลิกรถที่เราซื้อมาเมื่อกี้นี้อย่างเมื่อกี้นี้รถพี่นิวชื่อว่าซามูไรใช่ไหมปึ๊บมายังมาแล้วทุกคนในที่สุดเราก็ได้ขี่รถที่เราซื้อมาแล้วนี่ก็ทำการขี่เลยว้าวว้าวโอ้โหชะโอ้เดี๋ยวโอ้อ๋อมันทะลุกันได้มันทะลุกันได้ <laughs> นี่มันทำให้เราแบบว่าไปไหนมาไหนได้ไวขึ้นถามว่าในแมปนี้ทำงานยังไงก็ยังไม่รู้โอ้โหเดี๋ยว จะซิ่งเกินไปไหมคุณพี่ รถใน map นี้ขับง่ายนะทุกคนนะขับไม่ยากนะขับง่ายอยู่ burn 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 เว้ยถ้าเกิดเราจะจอดเนี่ยให้เรากดตัว P นะถ้าเกิดใครเล่นในคอมนะทุกคนเราลืมเปิดไฟปะเปิดไฟด้วยโหมดขับเคลื่อนคืออะไรมีโหมดเกียร์ด้วยนะโอ้โหทุกอย่างคือแบบเสมือนจริงอะขับมาตั้งนานลืมเปิดไฟอ้าวเห็นว่าตอนนี้เราขับไม่ไปนะเพราะว่าเราไปกดตัว P ไว้เป็นการจอดอ่ะก็ทำการปลดล็อกนี่โดยการกดตัว P อีกรอบหนึ่ง โอ้โหบอกเลยว่าตั้งแต่เล่นมานี่คือชอบรถสุดแล้วมอไซค์คือแบบเจ๋งมากอุโมงค์สวยอุโมงค์สวยมากโอ้โห นี่แหละโอ้อย่าไปขับชนสิจ๊ะจะบอกว่าขับไปขับมาเนี่ยตอนเนี้ยรถเราติดหล่มแล้วแต่ว่าเป็นการบั๊กติดหล่มตรงกำแพงเนี่ยเห็นไหมโอ้โหเพื่อนเรานี่คือแบบว่าชมพูเลยอะชมพูแป๊ดเลยบอกเลยว่าแถบนี้นี่คือใจรักการชุมนุมกันมากอันนี้อะไรเนี่ยเต้นกันเหรออ๋อเต้นกันเต้นกันนึกถึงเพลงโตเกียวดริฟต์เลยอะอาชาเมชิดีดาฮาเมชาเมชิดีดาแกราจิจา ก็จะบอกว่าใน map นี้เนี่ย zaibatsu เนี่ยเสีย25 โลใช่ไหมถามว่าคุ้มไหมสำหรับพี่นิวนั้นก็ค่อนข้างคุ้มนะเพราะว่าเขาทำ map ได้ใหญ่มากแล้วก็มีหลายจุดให้เราเข้าไปเล่นกันถ้าเกิดใครรู้ว่าทำงานยังไงใน map นี้นะก็บอกด้วยละกันนะเพราะว่าเงินขึ้นช้ามากทุกคนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะถ้าเกิดใครชอบให้เล่น map นี้หรือว่าอยากให้รีวิว map นี้อีกก็คอมเมนต์บอกได้นะคะเพราะว่า map นี้เนี่ยมันเป็น map ที่ใหญ่มากมีอะไรให้เราเล่นเยอะมากเลยเป็นอะไรที่ม่วนจอยมากๆนะก็ลองเข้ามาเล่นกันได้นะใน map นี้ถึงแม้ว่าจะเสีย25 โลแต่ก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่ต่อไปเดี๋ยวพี่นิวเนี่ยจะไป hot spring นะหรือว่าบ่อน้ำพุร้อนแล้วก็เข้ามาจอดรถในนี้เลยนี่รู้สึกว่าต้องเดินขึ้นไปนะเดินขึ้นไปนะทุกคนนะนี่บ่อน้ำพุร้อนเราถึงแล้วนี่คือ hot spring บ่อน้ำพุร้อนเข้าไปดูหน่อยซิว่ามันจะสมจริงแค่ไหน เข้ามาแล้วอันนี้คืออะไรชาเหรออ๋อมีการแบบว่าซื้อชาอ่ะซื้อสักหน่อยก็ได้18 เยนอ๋อต้องดื่มชาไงต้องดื่มชาก่อนที่จะเข้าไปแช่น้ำพุร้อนเปลี่ยนชุดได้ไหมหรืออะไรหรือว่าลงไปแช่อ๋อ โอ้ยนี่คือบ่อน้ำพุร้อนเราเดี๋ยวต้องแบบดื่มชาไปด้วยนะแล้วก็แบบว่าแช่บ่อไปด้วยสวยเลยอ่ะคือจะบอกว่าตรงมุมนี้คือมันสวยเลยทุกคนสวยจริงเนี่ยแล้วก็เห็นทั้งเมือง zaibatsu เลยอ่ะสวยมากนี่ว่าถ้าเป็นกลางวันก็น่าสวยอีกแบบหนึ่งนะก็ลองเข้ามาเล่นกันได้นะทุกคนกับแมป zaibatsu